สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าก้าวไกล หวังชนะโหวตญัตติให้ทบทวนมติ 19 กรกฎาคม ยันหากแพ้จะไม่เสนอนายกซ้ำอีก ที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมร่วมกับตัวแทนของคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา วงเล็บวิปวุฒิสภา และตัวแทนพรรคการเมืองที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาเป็นประธาน หารือถึงแนวทางการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 22 สิงหาคมว่า ยืนยันเดินหน้าเสนอญัตติ ขอให้รัฐสภามีมติทบทวนการพิจารณาเมื่อ 19 กรกฎาคม การเสนอชื่อบุคคลเดิมให้รัฐสภาเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไม่สามารถเสนอคนเดิมได้ ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาของรัฐสภายาวนาน และการยืนยันดังกล่าวนั้นเพื่อให้โอกาสที่รัฐสภาได้ทำผิดพลาดแก้ไข ส่วนทิศทางการโหวตนั้นตนคาดหวังว่าจะชนะ แต่หากมติออกมาแบบเดิมคงทำอะไรไม่ได้ และจะไม่เสนอญัตติทบทวนซ้ำอีกในสมัยประชุมเดียวกัน แต่อนาคตค่อยว่ากันต่อไป ผมมองว่า หากรัฐสภาทำลายหลักการของการเลือกนายกรัฐมนตรีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะได้สร้างบรรทัดฐานไม่ใช่แค่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่ยังมีตำแหน่งอื่นๆ หากที่ผ่านมาต้องการเล่นงานพรรคก้าวไกลและไม่ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกได้ทำสำเร็จแล้ว ทำไมต้องยืนยันสิ่งที่ทำลายหลักการที่รัฐธรรมนูญกำหนดนายรังสิมันต์โรมกล่าว เมื่อถามว่าหากโหวตแพ้เท่ากับว่าตอกย้ำที่จะเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านที่ชัดเจนหรือไม่ นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่า ฝ่ายค้านเกิดได้เมื่อมีรัฐบาลส่วนจะมีรัฐบาลเกิดขึ้นหรือไม่ต้องดูวันที่ 22 สิงหาคมนี้ก่อนความคืบหน้าล่าสุด โยนหินถามทางร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก้าวไกลกลยุทธ์มีความจำเป็นที่ต้องจับตาและติดตามบทบาทของพรรคก้าวไกลต่อจากการรุกในเรื่องของรัฐธรรมนูญอย่างเป็นพิเศษ ครั้นที่นายพริศ วัชรสินธุขยับนั้น ยื่นญัตติให้สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบการจัดทำประชามติตามพรบประชามติพ.ศ. 2564 ว่าด้วยคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนี่คือการโยนหินก้อนใหญ่ในทางการเมือง ประสานเข้ากับการโยนหินก้อนแรกโดยพรรคเพื่อไทยในการจัดทำรัฐบาลพิเศษเพื่อสลายความขัดแย้งเท่ากับเป็นการปฏิบัติการโยนหินถามทางน่าสังเกตว่าการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนำโดยนายพริษฐ์ วัชรสินธุมิได้เป็นการเคลื่อนไหวอย่างโดดๆตรงกันข้ามประสานเข้ากับภาคประชาสังคมเพียงเห็นการขับเคลื่อนของ #ConForAll ก็ย่อมบังเกิดนัยยะประวัติไปยังการขับเคลื่อนของ #ConLab เมื่อหลายปีก่อนนั่นคือฐานที่มั่นเก่าในทางความคิดในทางการเมืองทำให้นายพริษฐ์ วัชรสินธุได้ทำงานร่วมกันกับนางสาวทิศนาชุนหวันและร้อยเข้ากับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลร้อยเข้ากับไอลอของยิ่งชีพถามว่าแล้วบทบาทของ #ConForAll ดำเนินไปอย่างไรเกี่ยวขาโยงกับบทบาทของพรรคก้าวไกลอย่างไรในทางความคิดในทางการเมือง คำตอบเห็นได้ชัดเจนจากการนำไปสู่ #เขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง 100% บนพื้นฐานแห่งการล่ารายชื่อ อย่างน้อย 50,000 รายชื่อประชาชนเป้าหมายคือเพื่อนำส่งคณะรัฐมนตรีทำประชามติโดยใช้คำถามที่ประชาชนกำหนดเองทันทีที่จัดตั้งรัฐบาลใหม่สำเร็จนี่ย่อมเป็นโจทย์สำคัญทางการเมืองรุกประชิดทั้งผ่านรัฐบาลประสานเข้ากับรัฐสภาเป็นการชงให้กับรัฐบาลพิเศษถามถึงท่าทีของพรรคเพื่อไทยถามถึงท่าทีของพรรคภูมิใจไทยถามถึงท่าทีของพรรคพลังประชารัฐถามถึงท่าทีของพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่ามติครม.ไม่ว่ามติสภาผู้แทนราษฎรหากเขียนใหม่ทั้งฉบับเลือกตั้ง 100% เป็นการโยนหินถามทางก็ดำเนินไปอย่างมีลักษณะกัมมันตะ เหมือนจะช่วยเพื่อไทยก็มากับคำถามอย่างน้อยก็เป็นคำถามว่าพรรคเพื่อไทยยังถวิลหาอาวรณ์กับ MOU ที่เคยลงนามเมื่อ 22 พฤษภาคมหรือไม่ โยนหนึ่งก้อนหินแต่สร้างความรู้สึกหลากหลายตามมาความคืบหน้าล่าสุดณัฐชาขอสภาแก้ไขมติให้ชงชื่อนายกซ้ำสองได้อย่าให้สิ่งไม่ถูกต้องบันทึกไว้ตลอดไป ที่รัฐสภานายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลจะเสนอยติให้ทบทวนข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ 41 จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือน 19 กรกฎาคมที่มีการปิดประชุมก่อนที่จะมีการโหวตเพื่อหาข้อสรุปว่าแน่นอนว่าเรื่องของข้อบังคับข้อที่ 29 เราผูกโดยสภามีปัญหาโดยสภาและทางหน่วยงานภายนอกต่างๆที่มาตัดสินเราก็ไม่เห็นด้วยเพราะกลไกฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องใช้สภาเป็นผู้แก้ปัญหาเพราะฉะนั้นมองว่าการตัดสินในวันนั้น หลังจากโหวตลงมติไปแล้วมีนักวิชาการและอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆวิตกกังวลในเรื่องของข้อกฎหมายที่สภาได้ลงมติไปรวมถึงองค์กรอิสระและหน่วยงานต่างๆออกมาให้ความเห็นว่าไม่ถูกไม่ควรนัก ฉะนั้นน่ะเราก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่สภาผูกเอาไว้และแก้โดยสภาด้วยการใช้อำนาจของสภาที่จะทบทวนญัตติที่ลงมติไปแล้วซึ่งสามารถทำได้ส่วนกระบวนการที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นการกระทำในเรื่องนี้เพราะเหตุใดก็อาจจะส่งผลว่าหากเรื่องนี้มีการทบทวนใหม่และมีคนลงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยและสุดท้ายต้องกลับมาทบทวนใหม่ก็เกรงว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลจะได้กลับมาโหวตอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้มีความพยายามเป็นเกมการเมืองอย่างแน่นอนแต่ความถูกต้องควรที่จะอยู่คู่สภาและสภาไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องความคืบหน้าล่าสุดด่วนวันนอเคาะแล้ววันโหวตนายกยันยติของก้าวไกลยังอยู่รอถกวิป3ฝ่ายเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่รัฐสภาในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาแถลงว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้วินิจฉัยมติที่ประชุมรัฐสภาห้ามเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำในสมัยประชุมเดียวกันนั้น คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญดังกล่าวถือว่า สิ่งที่ทางรัฐสภาประชุมไปแล้วเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ถูกต้องไม่ขัดต่อสิ่งที่ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปให้พิจารณาว่าระหว่างข้อบังคับกับรัฐธรรมนูญมีความขัดแย้งกันหรือไม่อย่างไรทำให้สิ่งที่สภาทำไปดำเนินการต่อไปได้ 17 สิงหาคมเวลา 14 นาฬิกาจะให้ฝ่ายกฎหมายสภาและฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการประชุมรัฐสภาในการเลือกนายกได้พิจารณารายละเอียดระเบียบวาระที่ค้างอยู่และกระบวนการเลือกนายกจากนั้นตนจะนัดประชุมวิป3ฝ่ายคือวุฒิสภากับสภาทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อสรุปที่ตนกำหนดไว้แล้วน่าจะออกระเบียบวาระได้หลังฝ่ายกฎหมายให้ความเห็นเรียบร้อยแล้วและจะเชิญสมาชิกรัฐสภาประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ ซึ่งตนนั้นได้หารือ ประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้วเมื่อถามถึงกรณีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเสนอยติให้ทบทวนมติของที่ประชุมรัฐสภาที่ให้การเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรอบสองเป็นการเสนอยติซ้ำนายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่า เรื่องนี้อยู่ในวาระการประชุมอยู่แล้วเมื่อมีคำวินิจฉัยศาลก็ต้องหารือต่อไปโดยจะดำเนินการตามข้อบังคับและจะทบทวนอย่างไรต้องอยู่ในกรอบคำวินิจฉัยศาล เมื่อถามว่าการประชุมรัฐสภาในวันที่ 22 สิงหาคมจะเรียบร้อยใช่หรือไม่ นายวันมูฮัมหมัดกล่าวว่าจะดำเนินการให้เรียบร้อยมากที่สุดแต่จะจบวันที่ 22 สิงหาคมหรือไม่ขึ้นอยู่กับที่ประชุมรัฐสภาความคืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญขยายเวลารอบ2ให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลยื่นคำชี้แจงนโยบายแก้มาตรา 112 ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณากรณีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษตรวงเล็บผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลวงเล็บผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่ 2 เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ โดยศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องทั้งสองลงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ขอขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 ออกไปอีก 30 วันนับถัดจากวันครบกำหนดขยายระยะเวลาครั้งแรกแล้วมีคำสั่งอนุญาตตามคำขอ